สวัสดีครับผมวันนี้อยู่จุด ใส่ปีใหม่นะครับ หกหุน
วันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งสวัสดีปีใหม่นะครับผม บางแรกนะครับหกหุน อยู่กับผู้เก่าครับโบ๊ทน้อยทิ้ง
ว่ากูล้างจ้ะ
ตัวมือนำนะณัฐพงศ์นะครับ เทียบเขาสาร จุดตอนรับปีใหม่ครับพี่น้อง ผลงานจะเป็นอย่างไรนั้นโปรดติดตาม เฮ็ดไปเฮ็ดไป อย่าได้แน่น
วันดีซู
บ่กล้าสู้ดอกเอาโทรศัพท์เครื่องใดจับเวลา
จับอยู่บ่เดียวจับได้อยู่บ่เดียว
ฮะ
จับได้อยู่บ่เดียว
โอ้ยจับไปนอนเนี่ย
จับในคลิปก็ได้
จับในคลิปไปเลย เดี๋ยวบอกท้ายคลิปนะครับ
คันเห็น
ใครเห็น อ่ะเรียบร้อยนะครับต่อสายไฟเดี๋ยวถอยก่อนถอยไกลๆก่อน อ่าพร้อมแล้วนะครับ บูทน้อยทิ้ง เป็นผู้สอด มือน้ำณัฐพงษ์เบิกฟ้าขอให้ทีมงานจงโชคดีสามสองหนึ่งไป
สายไฟเขา
มิดยิ้มซิม เอาไหมนะครับขออนุญาตจงโชคดีสามสองหนึ่งไป ที่รี่เลย หมุนจากต้องนะครับ ลากไปลากไป โยกติดเรียบร้อย
ติดไฟ
ติดใส่ระหวาดดิ
หาตัว
เบรกแล้วนะครับ วางหางเรียบร้อย เก้าสิบองศา อ่ะเบิ่งกันไปนะครับ เบิ่งกันไป บ่มีเหลี่ยมบ่มีหยังเลยหวัดเนี่ยมีแต่ผู้ตาดีๆมาเบิ่งน้ำกัน อะไรเห็นเหลี่ยมยงหันเนี่ย คือบ่เห็นน้อหวัดนี่เนาะ เหมือนกับไปนก่อนนะครับเพิ่งกลับเป็นก่อนที่รี่นะครับ อู้ใส่น้อบาดเดีย โทรศัพท์ก็ไปน้ำว่าทัดมึงหันเดีย เปิงกันไปนะครับ โอ้ยแดดก็ฮ้อน ว่ามันบ่หลายดอกมันได้พอร้อย
คืออย่างดี
ไหลคักไหลเนี่ยใส่น้ำไหลมันนั่นบ่
ดีแต่ตัวล่าง ไหลคนหน่อย
ว่ามันบ่หลายดอกมันได้พอร้อย
คืออย่างดี
ไหลคักไหลเนี่ยใส่น้ำไหลมันนั่นบ่
ดีแต่ตัวล่าง ไหลคนหน่อย ไปหน่อย มีเหลี่ยมแล้วบ่เหลี่ยม
ตอนนี้เวลาประมาณร้อยผ่านไปอย่างไรนู้นเนี่ย ไหนมันจะไหลดิ ใส่นอ ทางไหนนอพี่น้องเอ้ย ขนาดแดดแดด กราดเกียร์เหลี่ยมกระเตียด ลมก็แห้ง น้ำต่ำก็ดู
แหงต่ำแหงหลัว
โอ้พี่ดู อยู่ข้างในประมาณ เท่าไหร่บุเนี่ย เฮ้ยเลี้ยวรถแล้ว ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตขออนุญาตตัดหายนะครับ หกหุนนะครับ